คุณผู้ชมมาเมาท์มอยกับคู่จิ้นลูกทุ่งอีสานนะคะ ที่ต้องบอกว่าเจอกันทีไรม่วนซื่นทุกทีค่ะคุณแซ็คชุมแพแล้วก็ข้าวทิพย์ธิดาดินต้องบอกเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ว่าตอนนี้เขาฮอตมากนะคะ เพราะว่าเขาเล่นละครคู่กันค่ะ ในเรื่องนี้รับบทเป็นตำรวจนะคะ ตีกันตลอดแต่ว่าจริงๆเขาเป็นคู่จิ้น
อา
ก็คือว่าต้องบอกเลยนะคะ ว่าแบบว่าโอ้โหปังมากเจอกันคราวนี้ค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะ คุณแซ็ครับบทเป็นหนุ่มกรุงเทพพูดภาษากลาง
อืม
แต่จับพลัดจับผลูมาเจอกับข้าวทิพย์ในบทตำรวจหญิงจ้า
อา
คือถนัดเตะต่อยเหลือหลายนะคะ ในจออาจจะดูเข้มข้นดุดันยิ่งกว่าละครบู๊ค่ะ แต่นอกจอเวลาพักกองเท่านั้นละค่ะทำอะไรรู้ไหมคะ
อะไรคะ
ทำไมคะ
แซ็คข้าวทิพย์ก็คือชวนกันเต้นค่ะ
เออ
เต้นไม่หยุดเต้น cover ก็มีอิงฟ้าก็มาเต้นไปหมดค่ะ แถมไปไปมาๆตาแซ็คนะยังออกการหึงข้าวทิพย์กับลำเพลินวงศกร
เอ้า
ออกนอกหน้าน้องตานะคะ เพราะว่าลำเพลินเนี่ยเขาไม่ได้เล่นเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าเคยเล่นเรื่องอื่นกับข้าวทิพย์มาก่อนค่ะ
ค่ะ อ๋อ
แต่ที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรทำไมเขาถึงแบบว่าหึงกลางกองไปฟังข้าวทิพย์กับแซ็คชุมแพกันหน่อยค่ะ
เอาปกติแล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบเล่น TikTok สักเท่าไหร่นะฮะ คือเวลาที่อยู่กับพี่ข้าวทิพย์อะครับเขาจะบังคับผมให้แบบว่า ให้แสดงความสามารถของตัวเอง
เต้นได้
ท่าเนี้ยท่าพายเรือ
ทำยังไงทำยังไง
เออเออเออ
ท่านยัง
เออเออพอแล้ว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  หยอกล้อกันนะครับเพราะว่านอกจากพวกเราสองคนแล้วไม่มีใครคุยด้วยกับพวกเรา วันนี้นัดกับ บ่ายๆนัดกับลำเพลินวงศกรไว้ฮะ ครับผม
ก็เลยชวนไปกิน
ก็เลยชวนแฟนเก่าเข้ามากินมะยมที่บ้านผม
แฟนเก่าเนี่ย
ลำเพลินวงศกรไง
คู่จิ้นค่ะคู่จิ้น
คู่จิ้นเก่า
เคยเล่นละครด้วยกันเขาก็เลยแบบพูดประชดกันว่าแฟนเก่าแฟนใหม่
แฟนเก่าแฟนใหม่มะยงมะยมไปอีก
แหม ถูกต้องแหมลำเพลินไม่ได้อยู่ด้วยเนี่ยพูดถึงเขาใหญ่เลยนะหึงเขาแบบนี้คุณอยากรู้ไหมคะว่าทางด้านลำเพลินเองนี่นะคู่จิ้นอีกหนึ่งคนของสาวข้าวทิพย์ธิดาดินเนี่ยว่ายังไงกับเรื่องนี้กันบ้างคุณผู้ชมบันเทิงไทยรัฐไปเจอหนุ่มลำเพลินมาค่ะก็เลย
เออ
เออ
เมาส์ให้ฟังนะฮะเจ้าตัวเนี่ยถูกแซ็คชุมแพเนี่ยนะหึงไม่พอใจด้วยเวลาเห็นลำเพลินอยู่กับข้าวทิพย์อ่ะแหมแล้วพอลำเพลินได้รับสารจากทีมข่าวเราก็เลยฝากความห่วงใยมาถึงแซ็คแบบนี้อยากจะให้แซ็คเนี่ยช่วยเคลียร์หูและตั้งใจฟังดีๆมีแต่ความหวังดีทั้งนั้นเลย
อืม
ต้องพูดตรงๆเลยว่า พี่เขาทิพย์เลือกใคร ต้องบอกเพื่อนไปตรงๆอย่างนี้เลยให้เพื่อนเลยมันเราต้องดูอารมณ์ของผู้หญิงอารมณ์ร่วมของผู้หญิงด้วยว่า พี่เขาชอบใครพี่เขาชอบใครแต่เราก็ต้องยอมรับให้มันได้ไม่ใช่เราจะมาหึงไปทั่วมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะไม่ใช่เราจะมาหึงไปทั่วมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะคือผมเล่นก่อนแซ็ค แล้วผมมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับพี่เขาแล้วไอ้แซ็คมันโอ้โหแซ็คชุมแพ โอ้โหแซ็คชุมแพ ซึ่งการจำบทของเขาไม่ได้เนี่ยผู้กำกับบอกว่าเป็นเสน่ห์ผู้กำกับว่าเป็นเสน่ห์ของเขานะผมว่าโอเคถ้าแซ็คช้ำอยู่นะผมก็บอกแล้ว ผมไม่รู้ว่ากำลังใจของเขาคืออะไรนะแต่สิ่งที่ผมทำแล้วทำให้เขารู้สึกดีคือการซ้ำเติมเพื่อนซ้ำเติมเพื่อน
ไม่
ใครมาก่อนเนี่ยเขามาก่อนเล่นจิ้นกันมาก่อนด้วยนะแต่แซ็คชุมแพจะมาแบบโอ้โหเหมารวมแบบนี้ไม่ได้
ค่ะ
จริงเขามี
ไม่
ถามใจผู้หญิงด้วย
ปฏิสัมพันธ์ที่ดีกันนะ
แต่ห้ามว่าแซ็คนะเพราะว่าเขาอยู่กองชวนเต้นตลอดนะ
<laughs>
เขาทีมเต้นไม่หยุดนะ
อะไรก็แล้วแต่ถามข้าวทิพย์นิดนึงข้าวทิพย์บอกว่าฉันไม่ได้เลือกทั้งคู่เลยจ้า
ใช่
นะคะ
งง
ก็อยู่ในสถานะเพื่อนทั้งคู่เนาะแต่
ถูก
ใช่คู่
ว่าจิ้นกัน
ต้องค่ะ
จินคู่จิน
นะคะในแบบว่าโซเชียลให้เราได้แบบว่าขำๆกันแบบนี้ละค่ะ
แซวกันค่ะ
แต่ว่าไม่ได้โกรธกันจริงๆนะคะก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะจ๊ะ
อำแหละ